ถ้าเราต้องสานสัมพันธ์กับคนที่เราไม่รู้จักหรือไม่สนิทสนมคุ้นเคยกันมาก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องค่ะหรือคนที่เราเจอในงานเลี้ยงของลูกค้าเราจะชวนเขาคุยยังไงเพื่อทำความรู้จักกันให้มากขึ้นค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะจะหมดปัญหาไปเลยค่ะว่าเราจะคุยอะไรคุยยังไงจะเกรงไหมจะต่อบทสนทนายังไงจะตัดจบตอนไหนนะคะเพราะวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารค่ะคุณทัตสึนาริอิโอตะนะคะซึ่งเป็นผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะคุยเล่นอย่างสนุกกับคนที่ยังไม่สนิทเขาจะมาบอกเคล็ดลับการคุยที่จะขจัดทุกปัญหาที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะขายดีมากค่ะมียอดขายกว่า1ล้านเล่มในประเทศญี่ปุ่นค่ะในเล่มนะคะเขาได้บอกกฎพื้นฐาน7ข้อค่ะเพื่อให้เรามีหัวข้อชวนคุยกับคนที่เราไม่สนิทเนี่ยได้แบบสบายๆนะคะไม่ต้องกลัวหรือกังวลอีกต่อไปค่ะถ้าเรามีกฎ7ข้อต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะเราควรจะพูดคุยแบบสบายๆกับคนที่เรายังไม่เคยรู้จักหรือสนิทสนมกันมาก่อนนะคะโดยไม่ต้องไปเน้นหรือพยายามพูดเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจมากมายนักค่ะไม่ต้องมีคำเด็ดโดนใจนะคะขอแค่รับส่งบทสนทนาให้ต่อเนื่องก็เพียงพอแล้วค่ะข้อที่2ไม่ต้องจดจ่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลที่จริงจังมากนักแค่แลกเปลี่ยนความรู้สึกเท่านั้นค่ะเพราะมันจะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยลดความหวาดระแวงลงนั่นเองนะคะข้อที่3เพื่อบรรยากาศที่ดีค่ะอย่าพูดคุยเรื่องที่กำลังเป็นกระแสหรือเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ค่ะให้พูดคุยเรื่องประสบการณ์หรือเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะเรื่องแบบนี้ล่ะค่ะจะช่วยเพิ่มความสนิทได้เร็วขึ้นนะคะข้อที่4ค่ะจงแสดงท่าทีเห็นด้วยและเข้าอกเข้าใจอีกฝ่ายนะคะเพราะมันจะช่วยให้ต่างฝ่ายเนี่ยต่างลดกำแพงลงได้ค่ะข้อที่5ให้แสดงท่าทีตอบสนองเยอะๆแล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันอย่างเช่นหัวเราะตบมือแสดงสีหน้าเพื่อให้อีกฝ่ายเห็นว่าเรากำลังสนใจสิ่งที่เขาพูดอยู่นะคะแล้วก็ไม่ต้องไปตั้งคำถามอะไรมากมายนักค่ะข้อที่6เมื่อไหร่ที่บทสนทนามันเริ่มจะขาดตอนค่ะให้ดึงบทสนทนากลับมาที่เรื่องใกล้ตัวนะคะหรือไม่ก็ลดความเร็วของบทสนทนาลงก่อนค่ะแต่ไม่จำเป็นต้องหาหัวข้อใหม่ที่ไกลตัวขึ้นมาใหม่นะคะข้อที่7ค่ะการคุยเล่นเพื่อทำความรู้จักในเบื้องต้นเนี่ยจะต้องรู้จักตัดจบในเวลาที่พอดิบพอดีค่ะโดยวิธีตัดจบเนี่ยก็คือทำตรงข้ามกับสิ่งที่บอกมาทั้งหมดค่ะด้วยการไม่พูดความรู้สึกของตัวเองลดท่าทีตอบสนองลงสรุปบทสนทนาแล้วก็พาตัวเองออกจากตรงนั้นค่ะนี่แค่กฎพื้นฐาน7ข้อนะคะที่เป็นเบื้องต้นในการพูดคุยเล่นกับคนที่เรายังไม่รู้จักค่ะในเล่มค่ะเขายังมีอีกหลายสถานการณ์ให้เรานำไปใช้นะคะอย่างเช่นถ้าต้องคุยกับคนที่เจอกันครั้งแรกนะคะคุยกับคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งจะไปเจอกันใหม่หลังจากที่แยกย้ายกันไปนาน คุยกับคนในงานเลี้ยงสังสรรค์ คุยในที่ทำงานหรือคุยเรื่องธุรกิจเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกสถานการณ์เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะก็เลยเป็นหนังสือที่จะช่วยเราสร้างสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่าจะกับใครก็ตามค่ะ และความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มันก็จะช่วยเราค่ะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในเรื่องต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ